สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมตตาพยากรณ์นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิป The Chosen One นะคะ ก็เป็นสาส์นจากจักรวาล ก่อนอื่นนะคะจะเปิดไพ่นี้นะคะ1ใบก่อนดูว่าจักรวาลอยากบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นข้อความถึงคุณก็ได้นะคะ Change นะคะ ความเปลี่ยนแปลง โอเค สำหรับ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เรามาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเปิดดูพลังงานของคุณกันก่อน โดยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย ขยายหน่อย โอเคค่ะ ก็ได้ไพ่มาแล้วนะคะ 5 ใบ เรามาเปิดกันเลย เดี๋ยวขอจัดไพ่แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ใบแรก Knight of Swords นะคะ เหมือนคุณกำลังพุ่งชนเป้าหมายอะไรบางอย่างอยู่ ใบที่2 The Hierophant ใบที่3 The Hermit ใบที่4 Two of Wands และใบสุดท้าย 4 เหรียญนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เราสัมผัสได้ถึงสภาวะ ของความไม่มั่นใจของ ความ สงสัยในตัวเอง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณ และบางทีคุณต้องการ เวลาที่จะอยู่คนเดียว ที่จะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น บางทีคุณอาจต้องการช่องว่างอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อทบทวนตัวเอง แล้วก็ทบทวนในสิ่งที่คนอื่น พูด ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นด้วยกับคุณ บางทีคุณอาจจะมีความคิดที่ แปลกแหวกแนวนะคะ หรือ มีไอเดียอะไรบางอย่างที่คนอื่น คิดว่ามัน ไม่โอเค หรือไม่เห็นด้วย ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่า ยังมีผู้ปกครองอยู่นะคะ บางทีคนที่อาวุโสกว่าคุณ หรือคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณเนี่ย อาจจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณอยากจะทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะที่แบบเหมือน ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีอะค่ะ อยากจะหลบไปอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างนะคะ ไม่อยากที่จะฟังเสียงใคร แล้วก็ไม่อยากที่จะมีปากเสียงกับใครด้วย เรามองว่า สิ่งที่ มีอิทธิพลกับคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือ ความลังเล การ ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดี ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง มันเลยเป็นสิ่งที่เข้ามาก่อกวนจิตใจคุณมาก ความเลือกไม่ได้เนี้ยค่ะ ทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณ หยุดอยู่กับที่ รู้สึกว่าไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนสักที ด้วยความที่อาจจะ กลัวว่าคนอื่นจะมองคุณยังไงด้วย แล้วก็ ด้วยความที่คุณยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากนัก แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ Nine of Swords ขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงอันที่จริงแล้วอะ คุณมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นมันคืออะไร 2ใบข้างล่างเนี่ยเป็น2ไม้เท้ากับ4เหรียญ 2ไม้เท้าเนี่ยแสดงถึงการเลือกอะไรบางอย่างนะคะ การ ยังไม่เลือกนะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่ ต้องเลือกอะไรบางอย่าง ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรา มองเห็นก็คือ คุณกลัวที่จะพาตัวเองออกไปจาก comfort zone สี่เหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่พยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่ตกอยู่ในความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าสองไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคุณอยู่ในโหมดที่ต้องเลือกสักทางหนึ่ง ต้องออกจาก comfort zone ต้องออกไปเผชิญกับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะไขว่คว้า ถ้าหากคุณไม่เลือกนะคะ คุณอยู่ในตำแหน่งสองไม้เท้าเนี้ยตลอดไปก็คือการแบบลังเลหรือแบบยังเตรียมตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากคุณอยู่ในจุดนี้ ต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะหยุดอยู่ที่เดิมแบบนี้ แล้วก็ได้แต่กังวลได้แต่ พะวงว่า ถ้าเกิดเลือกแล้วเราจะเป็นยังไง สถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม หรือว่ามันจะแย่ลง คุณก็จะอยู่ในความพะวงเนี้ยตลอดไป เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณ มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ ถ้าหากคุณนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน และก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าหากคุณต้องการความเปลี่ยนแปลง คุณจะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างจากเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูใต้สำรับกันค่ะ คุณได้1ถ้วยนะคะ 1ถ้วยคือ ข่าวดีคือสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในด้านความรู้สึก ในด้านของ เรื่องดีๆนะคะ ที่มันจะเข้ามาหลังจากการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนี่เป็น เวลาที่ดีของคุณเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดอีก5ใบเพื่อดูว่า สิ่งที่จะ เปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง คืออะไร ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เข้ามาชมนะคะ คืออะไร เป็นอย่างไร ได้ไพ่ครบแล้วนะคะ ใบแรกมาดูกัน เจ็ดไม้เท้านะคะ คุณยืนหยัดในความเป็นตัวเอง ยังไงคุณก็ยืนยันที่จะทำตามเป้าหมายของตัวเอง ทำตามสิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าใครจะพูดยังไง คุณก็ คิดซะว่ามันเป็นแค่ลมนะคะ คำแนะนำคุณเก็บมา เอามาพิจารณา คำดูถูก คำด่าทอ คำอะไรก็ตามที่มันไม่ได้มีผลดีกับเรา คุณก็ไม่สนใจนะคะ เอามันมาเป็นแรงผลักดันซะมากกว่า 9เหรียญนะคะ นี่คือสัญญาณของความสำเร็จ นี่คือสัญญาณว่าคุณจะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง คุณจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันได้ผล นะคะ นี่คือ เป็น สัญญาณของ การ ไปถึง สิ่งที่เราต้องการ มาดูใบที่3 1เหรียญ โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องเงิน คุณอาจจะได้ ทรัพย์สินใหม่ๆนะคะ อาจจะได้บ้าน หรืออะไรก็ตามที่ไปเป็นเรื่องของ วัตถุนะคะ ทางฐานะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานใหม่บอกเลยว่ามีโอกาส ได้นะคะ 9ดาบ 9ดาบ แน่นอนว่า สิ่งที่ จะต้องผ่านไปเนี่ย สิ่งที่จะเข้ามาและ คุณจะต้อง ผ่านพ้นไป ให้ได้ก็คือ ความเครียด การกดดันตัวเองมากเกินไป บางทีการอยู่ในความคิดมากเกินไปนะคะ จะทำให้เราเนี่ย ดาว บางทีเราอาจจะ เศร้าโดยไม่ทราบสาเหตุ เราอาจจะ คิด ว้าวุ่นนะคะ เกินไป 3ไม้เท้า แสดงว่าคุณเลือกนะคะเนี่ย 3ไม้เท้า เมื่อกี้ได้2ไม้เท้า อันนี้ได้3ไม้เท้า แสดงว่า คุณเลือกที่จะเดินออกมาแล้ว เลือกเส้นทาง ที่คุณ ต้องการ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอผลลัพธ์นะคะ อยู่ในขั้นตอน เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นมันคือขั้นตอนไปสู่ความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับกัน The Emperor ว้าว คุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะ คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ไม่พอนะคะ คุณจะมีความมั่นคงทางจิตใจ ทางการเงิน การงาน คุณสามารถควบคุม การกระทำของตัวเองได้ คุณเลือกเส้นทางของตัวเองได้สำเร็จ และเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คุณมั่นใจ นี่คือความมั่นใจ นี่คือความมั่นใจของเส้นทางที่เราเลือก แต่แน่นอนค่ะ เมื่อเราอยู่ในขั้นตอนของสิ่งใหม่ๆ ของการขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆ เราจะต้องมีความเครียด ความกดดันในตัวเองเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น อยากให้คุณอยู่กับมันให้ได้ค่ะ แบบบางทีถ้าเราผลักไสความเครียด ผลักไสที่จะแบบไม่ยอมรับว่าเราคิด ไม่ยอมรับว่าเราเครียด หรือแบบไม่อยากยอมรับว่าเรารู้สึกแบบนี้ นั่นอาจจะยิ่งทำให้เราเครียดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางทีเราอาจจะต้องยอมรับว่าโอเคเราเครียด เราคิดแบบนี้ แต่ว่าต้องมีสติรับรู้ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราคิดมันจริงอย่างที่เราคิดไหม หรือเราคิดเกินไป หรือเราคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้ตัวค่ะว่าความคิดเรามันคืออะไร เราก็จะไม่ได้ตกอยู่ในห้วงภวังค์ของความคิด ประมาณนั้น ก็บอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดกับคุณนะคะ มันคือสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่คุณต้องการมากขึ้น สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา และตอบโจทย์คุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงทางฐานะนะคะ ขอแค่คุณตัดสินใจที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอมาเปิดไพ่ Oracle นะคะ สัก2ใบ นี่นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก ขอ2ใบค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ A door to the infinite ประตูสู่ความไม่สิ้นสุด Remain in the light นี่ก็เป็นรูปประตูนะคะ แสดงว่าถึงเวลาแล้วจริงๆ นี่คือประตูบานใหม่ของคุณนะคะ นี่ก็พูดถึงประตู Remain in the light ก็คือ พยายามอยู่ในเส้นทางของความดีงามของความสว่างเสมอนะคะ มาดูอันนี้ก่อน ประตูสู่ความไม่สิ้นสุด คุณรู้แล้วว่าคุณจะเลือกอะไร คุณรู้แล้วว่าประตูบานนี้จะพาคุณไปสู่อะไร คุณเข้าใจตัวคุณเองแล้ว และนี่คือความท้าทายของชีวิตที่จะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ Remain in the light คุณได้ใช้เวลาในการคิดไตร่ตรองอย่างใจเย็น และคุณเดินหน้าไปด้วยความมั่นใจ และรู้ว่าคุณจะสำเร็จ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ คุณจะเลือกที่จะเดินไปสู่แสงสว่าง คุณจะคงไว้ซึ่งความศรัทธาในเส้นทางนี้นะคะ จิตวิญญาณของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น และมั่นคง ในแสงสว่างนี้ และจะเป็นแสงสว่างต่อไปด้วยนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับการทำนายของวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จบประมาณนี้ ถ้าหากคิดว่าตรงนะคะ กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าหากไม่ตรงก็นี่อาจจะไม่ใช่คำทำนายของคุณนะคะ ไว้มีคลิปหน้าคลิปต่อไปหรือต่อต่อไป นั่นอาจจะมีคำทำนายของคุณอยู่ก็ได้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ